สวัสดีค่ะ ช่องอาทิตย์สบายใจมาอีกแล้วนะคะ โชว์น้ำตาลใหญ่เลย น้ำตาลขึ้นราคา ร้านเราขายเท่าไหร่ สามสิบสองบาท
สามสิบสอง
มา มายี่สิบแปดบาทแล้วนะคะ น้ำตาลขึ้นราคา วันนี้ก็ให้เด็กน้อยปิดเทอมนะคะ ช่วยเรียงน้ำตาล ยังไม่ได้เปิดเรียนค่ะ เปิดวันที่หนึ่ง เราก็จะรูดบัตร อ่า ประชารัฐนะคะ ผ่านบัตรประชาชนวันที่หนึ่งนะคะ ก็คือวันพุธนะคะ วันนี้ก็เตรียมเช็ดฝุ่น <laughs> ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นรอรับบัตรนะคะ สั่งของมาเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่มานะคะฝั่งข้าวเราข้าวใหม่ก็ออกแล้วนะคะ ขายข้าวใหม่ค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวดอโอ้ ทำไมโคกว่างจังของแห้ง มาเมื่อเช้าค่ะ สดๆเลยมาเมื่อเช้า ขีดครึ่งนะคะ ขายหนึ่งร้อยบาท ปลาหมึกกระตอยค่ะ ขีดครึ่ง พอได้ขายค่ะเพื่อนๆ ได้ช่วยๆกัน อะไรคะ เสร็จยัง
เสร็จละ
เสร็จละ แอบกินขนม กำไรอยู่กับคนนี้ <laughs> กำไรอยู่กับไอ้หนุ่มน้อยเนี่ยนะวันนี้เราก็ปัดฝุ่นนะคะ <laughs> เล่นแบบปัดฝุ่นเลย เตรียมรูดบัตร ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะคะ ไม่ได้ลงคลิปซะนานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ